อ่าสวัสดีครับผมนพเก้านะครับ อ่าเลี้ยง ผึ้งชันโรงแล้วก็ อ่ารังนกนางแอ่นนะครับทำบ้านนกนางแอ่นนะครับ สร้างบ้านนกนางแอ่น แล้วก็นี่เรามาดูเราพามาชมนะครับ กล่องเลี้ยงผึ้งชันโรง อ่าขนเงินนะครับ ผมขนเงินอ่าปักแตก็ใส่ได้นะครับ ปักแตก็ใส่ได้ถ้วยดำก็ใส่ได้ หรือว่าจะเป็นรุ่งอรุณก็ใส่ได้นะครับ ผมไซส์ไซส์มินิครับไซส์มินิถือว่ามินิอยู่นะ อ่านี่นะครับกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ผมมี มีตัวลานบินนะครับลานบิน เวลาเขาจะมาเกาะลงตรงนี้ปุ๊บก็จะวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าไปนะครับ มีลานบินนะครับผมกล่องก็เป็นสองชั้นนะครับ มีตัวล็อกเรียบร้อยนะครับ ภายในนะครับ ของถาดน้ำหวานของเขานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะปิดลง ชึบนะครับ ถ้าไม่ลงล็อกก็มันจะมีล็อกของเขาอยู่ครับลงแล้วครับเห็นไหม นี่ครับเรามาดูรอบๆกันนะครับ มีกลไกนะครับ กลไกมีกลไกหลายๆอย่างนะครับ เวลาที่เราจะแยกขยายก็ไม่ยากนะครับ ผมนี่นะครับนี่เป็นตัวนี้อยู่อ่ะ เขาเรียกบานพับนะครับ มีตัวล็อกอยู่ไหมครับ ตัวล็อกเนี่ยตัวล็อกตัวล็อกกล่องไม่ให้ อ่า ชั้นสองขยับนะครับ ผม ผมขออนุญาตนั่งนะครับ เพราะยืนถือมันเหนื่อยนะครับ เรามาดูกัน ลูกเล่นไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่าเราเลี้ยงแล้ว อ่าชันโรงก็ชอบก็โอเคนะครับผม อันนี้ผมสั่งให้ช่างทำนะครับ ผมแล้วก็มีแบบไซส์ใหญ่นะครับ ผม อ่าก็มีใหญ่สุด แล้วก็มีตัวกลาง แล้วก็มี ไซส์เล็กนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กนะครับ ผมใส่ได้ถ้วยดำใส่ได้รุ่งอรุณใส่ได้นะครับขนเงินใส่ได้นะครับ แล้วก็มีปากแตปากแตแดงปากแตขาวใส่ได้หมดนะครับ นะครับอีตาม่าก็ใส่ได้ถ้า ไม่คิดอะไรเยอะนะครับ ผมไม่ต้องการ เลี้ยงแค่เราเลี้ยงแบบ อ่าเอา สบายใจนะครับไม่ต้องไปหวังกับน้ำผึ้ง เขามากนะครับ ผมเลี้ยงได้ครับอิตาม่าก็เลี้ยงได้ในถาดก็ประมาณนี้ก็น่าได้น้ำผึ้งเยอะอยู่นะครับ นี่ของผมไซส์นี้ไซส์เล็กนะครับ เล็กไม่ได้ใหญ่มาก นะครับ ผมขออนุญาตนะครับเท้า <laughs> นี่นะครับ เราก็มาเปิด ด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างเราก็เปิดได้เนี่ยครับด้านข้าง ผมทำแบบง่ายๆครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาเราแยกขยายเราก็ เปิดตัวนี้ออกนะครับ ผมเราก็เอากล่องที่เหมือนกัน หรือว่ากล่องที่เป็นรังพ่อแม่พันธุ์เราก็มาวางใกล้ๆนะครับ เราแยกขยายเราก็ หยิบไข่ใส่เข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนที่เป็น น้ำหวานนะครับ ส่วนที่ไม่แตกหรือว่าเป็นชั้นนะครับ เราก็ไว้ชั้นบนนะครับ เพื่อให้ชันโรงเขา ทำ ทำรังนะครับทำรังสร้างน้ำหวานขึ้นไปข้างบนนะครับ ผมแต่ว่าบางรังมันก็จะมีบางรังที่ เขาขึ้นไปวางไข่ด้านบนด้วยนะครับ ผม อ่าถ้าสมมุติว่า ชันโรงเริ่มจะเอาไข่ขึ้นไปข้างบนแล้วเอาไปวางเป็น เป็นจุดเป็นกลุ่มนะครับผมให้เราแยกขยายรังได้เลยนะครับผมให้เราดูเช็คดูนางพญาด้วย นะครับผม คือข้างล่างนี่ต้องไข่ต้องเยอะแน่ๆเขาถึงจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมกล่องนี้ก็ นะครับ นี่นะครับรูปแบบกล่องก็คือประมาณนี้นะครับ แล้วต่อไปในส่วนผมก็จะใช้แบบนี้หมดเลยนะครับขนเงินถ้วยดำ ผักแต้ผักแต้แดงนะครับผมรุ่งอรุณ แม้แต่จิ๋วนะครับจิ๋ว จิ๋วน่าจะกล่องเล็กกว่านี้นะครับจิ๋วพวก จิ๋วคิชกูดจิ๋วดำนะครับจิ๋วดุอะไรเนี่ยครับก็ต้อง เราก็ต้องดัดแปลงไปเรื่อยๆนะครับผม ดัดแปลงไป อ่าดัดแปลงให้เข้ากับเขานะครับ ให้เขาอยู่ได้แล้วอยู่สบายนะครับ ไม่ใช่บางทีไม้มันกล่องไม้กล่องก็จะบางเกินก็อาจจะไม่ค่อยไหวนะครับผมของผมนี่ประมาณนิ้วนะครับ ไม้นะครับบางทีอาจจะไม่ถึงนะ อยู่ที่ตัวไม้ด้วยครับเนี่ยนะ แล้วไม้บางอย่าง ผมของผมก็บางทีไม้เอาใช้ไม้เนื้ออ่อนไม้เนื้ออ่อนผม ใช้ไม่ค่อยได้นะครับผมทดลองหลายๆรอบแล้วใช้ไม่ไม่ค่อยโอเคนะครับผม ส่งให้ลูกค้าบางทีลูกค้าก็แบบไม้มันชื้นนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับบางทีเนี่ยผมเบิร์น ผมเบิร์นกล่องนะครับเนี่ยเบิร์นกล่องให้ดูแบบว่า ให้กล่องมันดูแบบให้ให้ไล่ความชื้นนะครับ เพราะบางทีเราก็ไม่ค่อยทันนะครับลูกค้าออเดอร์มาเยอะอย่างเงี้ยเราก็ไม่ทัน แล้วก็ตัวนี้นะครับกล่องตัวนี้นะครับสั่งทำได้นะครับสั่งทำได้ครับ รับออเดอร์นะครับเป็นร้อยกล่องเป็นสองร้อยกล่องสามร้อยกล่องทำได้ครับ แต่ไม่รู้ช่างผมจะเป็นลมซะก่อนหรือเปล่านะครับผม เพราะผมก็ต้อง ดูทั้งชันโรงแล้วก็ รับเหมาสร้างบ้านนกด้วยนะครับก็ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็อย่าลืม subscribe นะครับ อ่ากดติดตามนะครับผม อ่า ผมชื่อนบนะครับอ่าเด็กบ้าอุง นะครับโอเคครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันครับผม